นิยายรัก นิยายเสียง เรื่องยอดรักของคนเถื่อนตอนที่19อย่าโกหกผมนะแก้ว สีหราชข่มคนที่เตรียมจะอ้าปากแก้ตัว ฉันไม่ได้โกหกนะคะ มันก็แค่ เป็นเรื่องเข้าใจผิดกันเท่านั้น เข้าใจผิดแล้วต้องถึงกับลงมือตบตีกันด้วยหรอ พอเจอคำนี้เข้าไป กรกนกเองก็พูดไม่ออก ผมไม่ได้ชอบจันจิรา ไม่คิดจะยุ่งเกี่ยวกับครอบครัวนั้นเสียด้วยซ้ำ สีหราชพูดด้วยน้ำเสียงอันเย็นชา กรกนกจ้องเขาเหมือนไม่เคยเห็น ก็เขาเคยพาจันทิมามาเปิดห้องพักที่โรงแรม แล้วทำไมเขาถึงบอกว่าไม่สนใจ คุณจันทิมา เธอเองก็นึกสงสัย แต่มันไม่ใช่ธุระกงการอะไรของเธอซะหน่อย ไม่อยากคิดให้ปวดใจด้วย ฉันต้องทำอาหารค่ะคุณสิงห์ ไม่งั้นเดี๋ยวข้าวมันไก่ไม่อร่อยนะคะ กรกนกจงใจเปลี่ยนเรื่อง มีหรือที่คนอย่างสีหราชจะไม่รู้ เธอเข้าไปจูบแก้มเขาเบาๆแทนการจูบแบบที่เขาเคยชอบทำ และการเอาใจที่พยายามจะเบี่ยงเบนความสนใจของเขา มันก็ทำให้เขาพอใจมากพอควร กรกนกรีบทำข้าวมันไก่ให้ทานตั้งโต๊ะช่วง 6:30 คนชอบรสมือของเธอยิ้มกริ่ม ยิ่งได้ขนมหวานเป็นวุ้นกะทิรูปเป็ด ก็ยิ่งต้องหาเวลาพัก เขาหายเข้ายิมไปราวๆชั่วโมงครึ่ง คนที่เตรียมตัวรออยู่ที่ห้องก็ใจจดใจจ่อ เธออยู่ในชุดนอนกระโปรงแขนตุ๊กตา ตอนที่สีหราชกลับมาพร้อมขวดเครื่องดื่มเกลือแร่ พร้อมกับเหงื่อโทรมกายจึงบอกเธอ พรุ่งนี้ผมลางานให้คุณแล้ว ไอ้ป้องมันโทรบอกคุณจิตให้ด้วยตัวเอง เขาบอกด้วยเสียงเรียบแต่คนฟังตกใจ ฮะ เขายกนิ้วชี้ขึ้นฟ้าเป็นเชิงปราม ผมไม่ยอมให้คุณไปทำงานด้วยสภาพนี้แน่ๆ คำพูดของเขาคือคำประกาศสิทธิ์ เพราะหน้าดุนั้นเตรียมตวาดถ้าเธอยังดื้อแพ่ง สาวน้อยจึงเม้มปากหุบฉับ ทั้งที่เตรียมจะเถียงเขา แบบนี้ชื่นจิตก็คงพอจะรู้เรื่องของเธอกับสีหราชแน่ๆ เธอนึกถึงวันก่อนที่รุ่นน้องของเธอถาม และนึกถึงคุณชื่นจิตที่เข้ามาช่วยแก้สถานการณ์ให้ ก็คงเพราะแบบนี้ คนไม่อยากขาดงานได้แต่เงียบกริบ แอบงกค่าแรงที่ต้องหยุดไปดื้อๆ ที่จริงผมไม่อยากให้คุณไปทำงานอีกแล้ว มาทำงานกับผมไหม คุณเองก็ไม่ได้จบการโรงแรมมานี่นา เขาบอกไปก็ดื่มเกลือแร่ไป ฉัน เธอขยับตัวอย่างอึดอัด ด้วยเหตุผลเดิมคือ เธอเองก็กลัวว่าเขาจะเบื่อเธอ แล้วเธอจะทำใจได้ยังไงถ้าต้องเห็นเขาตำตาตำใจเธอแบบนี้ และท่าทางที่เธอแสดงออก มันก็ทำให้เขาไม่ค่อยพอใจ ฉันไม่ใช่คนเก่งนะคะ เขาวางขวดน้ำแร่ลงที่เคาน์เตอร์ นี่ ผมจะบอกอะไรให้นะ ความจริงคุณจะอยู่เฉยๆ คอยรอผมอยู่บ้าน แค่นี้ผมก็ยอมทุ่มให้คุณอยู่แล้ว อย่าว่าแต่งานเลย แค่คอยดูแลผมก็พอ เขาบอกอย่างอ่อนใจ นานแค่ไหนล่ะคะ พอคุณเบื่อ ฉันก็ต้องย้ายออกไป แล้วก็ต้องหางานใหม่อยู่ดี เธอบอกอย่างอ่อนระโหย คุณพูดเรื่องอะไร คนหน้าเถื่อนยิ่งดูดุเถื่อนมากกว่าเดิม นี่แปลว่าคุณไม่ได้เต็มใจจะอยู่กับผมใช่ไหม ในที่สุดก็วนกลับมาที่เรื่องเก่าอีกจนได้ กรกนกเริ่มขยับตัวอย่างอึดอัดใจ คุณก็รู้ฉันมาเพราะสัญญา คราวนี้สีหราชขบกรามแน่น สัญญา คุณเอาเรื่องสัญญาอะไรมาอ้าง ผมกับคุณจิรภาไม่มีสัญญาอะไรต่อกัน ที่ผมทำไปทั้งหมดก็เพราะอยากให้คุณมาอยู่กับผม คำพูดของเขาทำให้เธอถอนใจ อยากให้อยู่ทั้งที่คุณมีคุณจันทิมาหรอคะ ฉันเห็นคุณพาเธอไปเปิดห้องที่โรงแรม พากันลงมาควงกันต่อหน้าต่อตาพนักงานคนอื่นๆ เธอหึงหวงคุณจนมีเรื่องตบตีกับฉัน แล้วถ้าผิดสัญญากับคุณจิรภา ฉันจะออกมาจากบ้านนั้นไม่ได้ คำพูดที่แสนอึดอัดใจหลุดออกมาจากปากของคนที่เคยปิดเงียบ สีหราชนิ้วหน้า ที่แท้คุณทำสัญญากับคุณจิรภานี่เอง เพราะแบบนี้ใช่ไหม คุณถึงได้แกล้งทำดีกับผม เขาเริ่มทวีความโกรธ และพร้อมจะลุกหนีเธอไปทุกเมื่อ กรกนกถึงกับตกใจ เธอผวา รีบดึงแขนเสื้อของเขาเอาไว้เสียก่อน ฉันเปล่านะคะ เสียงพูดแผ่วเบาเหลือเกิน เขาเข้าใจผิดไปกันใหญ่แล้ว คุณก็รู้ฉันเต็มใจมา ฉันแค่กลัว คุณดีกับฉันมาก ทุกอย่างฉันเต็มใจทำ คุณมีความสุข เมื่อพูดมาถึงตอนนี้ คนที่กำลังอ่อนไหวในอารมณ์ก็เริ่มตื้นตันจนเผลอน้ำตาคลอ จมูกของเธอเริ่มแดงจนมีเสียงฟึดฟัด จนเขาจับความรู้สึกได้ และเมื่อเป็นเช่นนี้เขาจึงหันไปจับมือเธอไว้ แอบภาคภูมิใจเล็กๆ ที่ได้รู้จากปากเธอเองว่า เธอเต็มใจที่จะทำ เต็มใจที่จะดูแลเขา เล่าให้ผมฟังสิ คุณสัญญาอะไรกับคุณจิรภา เธอเหลือบตาขึ้นสบตากับเขา เรื่องแม่ค่ะ ฉันแค่อยากพาแม่ออกมาจากที่นั่น ถ้าคุณยอมเซ็นสัญญากับบริษัทของคุณท่าน ถือว่างานของฉันสำเร็จแล้ว และผมก็เซ็นสัญญาแล้ว ใช่ค่ะ และฉันควรจะต้องไป เพราะถือว่าฉันทำงานสำเร็จ คราวนี้เขาถึงบางอ้อ แต่คุณยังอยู่กับผม เธอเม้มปากก่อนจะพยักหน้ารับแรงๆ เมื่อเขาเข้าใจอะไรง่ายๆ แต่คุณก็ยังไม่ยอมไปไหน เธอพยักหน้ากระตุกกระตุกอีกครั้ง ก่อนจะเริ่มซับน้ำตา เพราะคุณไม่ยอมมีอะไรกับฉัน และฉันคิดว่ามันไม่ยุติธรรมเลย เพราะสิ่งที่คุณยอมทำทั้งหมดกับตัวฉัน มันมีค่าน้อยกว่ามาก คำพูดนั้นมันหลากหลายในความรู้สึก เธออายเพราะตลอดมาเธอเป็นฝ่ายเสนอตัวให้ แต่เขากลับไม่สนองตอบ แต่กลับให้เธอมากขึ้นทุกทีจนเธอรู้สึกผิด คุณเต็มใจ ฉันเต็มใจ เธอย้ำคำเขา และมันทำให้เขาอารมณ์ดีขึ้นจนเผลอยิ้มออกมา และเธอก็ดีใจที่เห็นเขายิ้มได้ พรุ่งนี้ฉันจะพาแม่ออกมา คุณจะว่าอะไรไหมคะ เขาส่ายหน้า ผมจะว่าอะไรได้ แล้วมีที่อยู่แล้วหรือ พอเขาพูดเธอก็เลยอ้ำอึ้ง นั่นสิคะ พอคิดว่ามีวันหยุดก็เลยอยากพาแม่ออกมาเร็วๆ สาวน้อยยิ้มแหย่ทำให้เขายิ้มบ้าง ปลายนิ้วเบาๆบนแก้มนวลที่กำลังบวมเห่อ ทำอะไรจะต้องวางแผนซะก่อนรู้ไหม เรื่องง่ายๆแค่นี้ทำไมไม่คิดดีๆ หึ เขายิ้มอย่างอุ่นใจ เธอจึงยิ้มรับ ฉันนี่โง่จริงๆเลย มัวแต่ดีใจจนลืมคิด เธอยิ้มให้เขาอย่างร่าเริงแล้วเผลอขยับเข้าไปกอดเขาอย่างรู้สึกเต็มตื้น ผมจะช่วยหาที่พักให้แม่ของคุณก็แล้วกัน แบบนี้ต้องมีบ้านสักหลัง ผมพอมีบ้านว่างๆอยู่บ้าง ก่อนกนกพอจะรู้ว่านอกจากการเทคโอเวอร์บริษัท เขายังมีโครงการบ้านจัดสรรอีกหลายที่ มีคอนโดมิเนียมอีกหลายแห่ง โจเคยเล่าให้เธอฟังแบบนั้น ขอบคุณนะคะ เธอยกมือพนมจงใจกราบที่อกแรงจนเขารู้สึกเขิน ก่อนที่จะจูบแก้มเขา แล้วบอกอย่างอารมณ์ดี คุณสิงห์คะ เคยมีใครบอกคุณไหม ว่าเวลาที่คุณยิ้มน่ะ คุณหล่อที่สุดเลย จบแล้วนะคะ ยอดรักของคนเถื่อนเนาะ ตอนที่ 19 ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ สำหรับเพื่อนที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ สำหรับเพื่อนที่เพิ่งเข้ามาติดตาม เอ๊ะ ก็พูดแล้วนี่ <laughs> เป็นอะไรไปใหญ่ แต่ฝากชมผู้สนับสนุนกันแล้วกันค่ะ แล้วก็ยิ่งให้ก็ยิ่งได้รับเนาะ ขอให้มีความสุขในการรับฟังนะคะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ